สวัสดีครับ วันนี้ผมมีโครงการพัฒนาลุ่มน้ำ ลำพะยังตอนบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดกาฬสินธุ์นำเสนอครับ แนวพระราชดำริ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระราชดำริให้ สร้างอ่างเก็บน้ำลำพะยัง และขยายระบบส่งน้ำของอ่างเก็บน้ำลำพะยัง พร้อมทั้งให้พิจารณาขุดสระน้ำประจำไร่นาตามแนวพระราชดำริใหม่ ตามแนวทฤษฎีใหม่ และเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้พระราชทานพระราชดำริให้พิจารณาผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยไผ่ซึ่งอยู่ทางฟากจังหวัดมุกดาหาร มาเติมให้แก่อ่างเก็บน้ำลำพะยัง เพื่อขยายพื้นที่รับน้ำชลประทานได้มากขึ้น ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชดำริเพิ่มเติม สรุปความว่าให้รีบดำเนินการผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำ ห้วยไผ่ มายังพื้นที่โครงการอ่างเก็บน้ำลำพะยัง และให้พิจารณาดูว่าพื้นที่จะเกิดกับป่าไม้ พื้นที่ที่จะส่งน้ำออกจากอุโมงค์ว่า มีน้ำ ที่มีพื้นที่ว่างหรือไม่ ให้ดำเนินการปลูกป่าโดยทำ เป็นอุทยานเล็กๆ เพื่อทดแทน ผลกระทบที่จะเกิดกับป่าไม้ เพราะหากไม่ดำเนินการช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่นั้น ราษฎรก็จะบุกรุกป่าและทำลายพื้นที่ลุ่มน้ำ หนึ่ง เอ จนหมด และน้ำที่ออกมาก็ให้พิจารณาว่า นำไปช่วยพื้นที่ลุ่มน้ำ หนึ่ง เอ ในการบำรุงรักษาป่าที่เกิดให้เกิดความชุ่มชื้นได้มากเพียงใด ตัวอย่างเช่น โครงการลำตะคอง พื้นที่เป็นอุทยานแห่งชาติยังทำได้เพราะทำมาแล้ว ได้ประโยชน์มาก ที่ตั้งโครงการอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ วัตถุประสงค์ เมื่อก่อสร้างอุโมงค์ผันน้ำแล้ว เสร็จจะทำให้พื้นที่ฝั่งโครงการอ่างเก็บน้ำลำพะยังจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งปัจจุบันมีพื้นที่รับประโยชน์ สี่พันหกร้อย ไร่ เมื่อได้น้ำจากอุโมงค์ผันน้ำ จะเพิ่มพื้นที่รับประโยชน์ได้อีก หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ รวมพื้นที่รับประโยชน์ทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย ไร่ เพื่อส่งเสริมการปลูกพืชในเขตชลประทาน ตำบล สงเปลือย ได้แก่ ข้าวโพด เจ็ดสิบ ไร่ ยาสูบเตอร์กีส ห้าไร่ ถั่วลิสง สี่สิบ ไร่ กระเทียม ห้าไร่ ฟักทอง สามไร่ บวบ สองไร่ ส่งเสริมการผลิตข้าวชุมชน ในพื้นที่หมู่ที่ สอง สาม สี่ สิบสอง ตำบลสงเปลือย หนึ่งร้อยยี่สิบหก ราย ส่งเสริมการปลูกข้าวหอมมะลิชุมชนในพื้นที่เกษตรหมู่ที่ สี่ เจ็ด แปด ตำบลสงเปลือย เจ็ด เก้าสิบ ราย พื้นที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ ส่งเสริมการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ในโรงงานต้นแบบผลิตปุ๋ยอินทรีย์ตามโครงการ ปรับโครงสร้างระบบผลิตการเกษตร สามแห่งได้แก่ ตำบลสงเปลือย ตำบลหนองผือ ตำบลกุดปลาเค้า สามารถผลิตปุ๋ยได้โรงงานละ หนึ่งร้อย ตันต่อปี เพื่อสนับสนุนการปลูกผักปลอดจากสารพิษ ขอจบการนำเสนอเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ